เอาละจ้า แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันใน Royale High โอ้ย อะไรจะอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ยแต่ใดๆก็คือตอนนี้กำลังเจ็บคออยู่เด้อทุกคน ถ้าเราพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ เจ็บคอมากเลยจ้ะตอนนี้ <coughs> โอเค ยังไงก็คือตอนนี้เราอยู่กันใน Royale High แล้วนะ นี่ก็คือปาร์ตี้ New Year ของ Royale High นั่นเองดูอยู่กลางใจกลางเมืองกรุงไปเลยจ้ะ และเหตุที่เรามาในวันนี้ก็คือ นี่นะ มี พ่อแม่พี่น้องชาวช่องของเรา มาบอกข่าวกันว่า เฮ้ย พี่มันมีชุดใหม่มาเด้อ อ้าว มีชุดใหม่มาได้เลย Dress up เลยจ้า <laughs> มาเรามาดูกันหน่อยสิ นี่มาที่ season แล้วก็ New Year ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้คือเซตใหม่ที่ว่าใช่ไหมไหนมาดูซิมีแบบไหนอย่างไรบ้าง โอ้ เลิศ สวย ปัง โอ้โห สุดยอด เซ็กซี่เวอร์ <laughs> โอ้โห ลุ้งมาก ลุ้งมาเลย <laughs> ลุ้งมาไกลมาก โอ้โห ชุดเซตใหม่ก็คือปังปุริเย่ไม่หยุด โอ้โห ชุดนี้ดี อย่างเท่เลยอ่ะ ชอบ ชอบเลย นี่นะ ชุดแนวชุดราตรีก็มีจ้ะ ใดๆ โอ้ เป็นชุดที่มีทั้งแบบแนวเท่ๆ แล้วก็มีทั้งแนวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ มีหลายแนวดิ อันนี้คือมาจากเมืองจีนใช่ไหมคะ นี่เห่าเลยนี่เห่า โอ้โห ชุดสีสันแสบสวงมากเด้อ มีเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห สวยๆ ดีๆ ทั้งนั้นเด้อ อ่ะ เรามาแต่งกันสักหน่อยดีกว่า เลือกมาสักชุดดีกว่านะ เดี๋ยวนะ ลองไถหาที่มันแบบเป็นสไตล์เราหน่อยดีกว่า นี่ เราชอบอันนี้มากเลยอะเอาอันนี้ดีกว่า ดูรู้สึกสดใสซาบซ่าวัยใสมาก อ่ะ ต่อไปก็แต่งหน้ากันสักเล็กน้อยนะจ๊ะ นี่ หน้าโล้นแล้วเนี่ย อ่ะ ไหนดูสิ โอ้ นี่ก็มีหน้ามาใหม่นะ นี่นะ มีการแต่งหน้าแบบใหม่มา มีความสองสองอยู่ด้านบนแต่ว่าหน้าม้าเราบัง นี่ก็คือแบบแต่งเต็มมากดู โอ้โห ตายเชียว เชียวแบบ ตำรวจต้องกลัว <laughs> แม้แต่ตำรวจก็ถูกเฉียวได้ <laughs> นี้แต่อันนี้คือเข้ามากเลยอะ เข้ามากเลยอะ มันแบบ มีความ2022ที่หน้าใดๆ มีกิมมิคให้รู้ไปเลยว่าจ่านี่ปี22แล้วนะจ๊ะ อะไรอย่างงี้ วาซัน ถึงแม้ว่าตาของเขาจะไม่เข้ากับ ธีมสีของเรา เราก็จะเอาอันนี้แหละ <laughs> แต่ก็มีมาหลายอันมากเลย อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มองเห็นทางไหมคะเนี่ยฮะทานโทษ <laughs> มองเห็นทางไหมคะ โอ้มีหลายแบบมากเลยนะ โอ้โห เลิศ แต่ว่าใดๆแล้วก็คือขออนุญาต วันนี้ขออนุญาตตาเหลือง <laughs> และอันดับต่อมาก็ใส่อ c เซสซอรีสักนิดนึงค่ะ ได้ๆน่ารักน่ารักหน่อย นี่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 อันนี้ โอ้โห เข้าเวอร์ เลิศ ปัง ติดโบได้ไหมติดโบ โอ้โห สวย สวยเลย เอาสีที่มันเข้ากันหน่อย นี่ เป็นไง เป็นไง เจิดมากค่ะสาว เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ อย่าแต่งเยอะเลย เดี๋ยวกันซีคนอื่น <laughs> โอเค นี่ แล้วนี้ก็คือ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันก่อน โอ้โห แสบตาเวอร์ แสบตา อ่ะ นี่ถึงกระเบาไฟเลยนะ <laughs> โอ้ ตรงนี้มีเค้ก ตรงนี้มีเค้กด้วย ไหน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  อ้าว เอากินได้อีก <laughs> กินเลยดิ เค้กปีใหม่ เค้กฟรี โอ้โห สุดยอดไปเลย มีเค้กให้กินฟรีด้วย ไหนชิมดิ เงียบ ใช้ได้นะ ใช้ได้ ใช้ได้ อร่อย อีก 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 เลิศ ปังปุริเย่ อร่อย มีชุดใหม่ มี โอ้ย เดี๋ยว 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 คุณพี่ค่ะ หน้าไถ่ดินมาเลย <laughs> หน้าไถ่ดินมาเลยอ่ะ โอ้ นั่นใครอ่ะ ทำไมมายืนร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะคะพี่สาว ไหนขอคุยด้วยหน่อยสิ <laughs> ว่าไง <laughs> สวัสดีจ้า อ่ะ คุณพี่สรุปคุณพี่จะร้องไห้หรือคุณพี่จะคุยกับดิฉันคะ อ้าว <laughs> ทำไมฉันถึงร้องไห้น่ะเหรอ <laughs> ทำไมฉันถึงร้องไห้น่ะเหรอ <laughs> ดี ถามได้ดีนะ บางทีเธออาจจะช่วยฉันได้ เราจะช่วยคุณพี่ได้เหรอคะ โอ้ ใช่ ได้เลย เดี๋ยวเราจะช่วยเองนะ เรื่องอะไรล่ะ ใช่ ถุงช้อปปิ้งของฉันน่ะ คือฉันมาที่นี่เพื่อจะช้อปปิ้งกับ เอาของขวัญกลับไปที่บ้าน แล้วก็จัดปีใหม่ที่ชั้นดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ของฉัน <laughs> แล้วก็จะมีถุงที่จะถุงช้อปปิ้งต่างๆนี่จะไปส่งให้ที่อพาร์ตเมนต์น่ะ แต่ว่า ด้วยความที่ระหว่างที่นั่งรถติดในเมืองอะนะ ถุงของฉันน่ะก็ได้ปลิวหายไปในเมืองนี้ขึ้นมาแหละ <laughs> โอ้แสดงว่าต้องแบบขับรถซิ่งมากเลยนะถึงถุงได้ปลิวหายไปในเมืองได้แล้วยังไงต่อคะคุณพี่คะ นั่นนะมันมีความหมายมากเลยสำหรับฉัน มันเหมือนกับโลกใบหนึ่งของฉันได้เลยล่ะนะ นี่เธอจะช่วยหาถุงพวกนั้นให้ฉันได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าเธอน่ะหาได้ ฉันจะให้ถุงหนึ่งละนะ ในนั้นน่าจะมีประมาณ35ถุงได้อะนะโอ้ โอ้ โอ้โหเยอะถุงมากเลยนะตั้ง35ถุงเลยอะนี่ซื้อไปต้องไปกี่ล้านเนี่ยฮะ โอ้ยต้องช่วยเขาหาแล้วแหละเสียดายของอะมีตั้ง35ถุงก็ต้องใช้ตังค์เยอะมากเลยนะในการซื้อ แต่เหมือนเราจะเห็นแล้วนะ <laughs> นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เห็นแบบอีกถุงหนึ่งอยู่แถวๆนี่ไงนี่ไงนี่เลยอ่ะเก็บไปละอ่ะเก็บไป มีตรงไหนอีกบ้างเนี่ยหลังป้ายดูให้หมด จริงๆสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามักจะมองไม่เห็นนะคะทุกคนโอ้นี่ไงนี่ไงชนชนชน ชน เออ เอาเก็บบ่ได้เด้ โอ้นี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ก็มี เอาโอ้ย โอ้ยเก็บบ่ได้ ช่วยด้วย นี่มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งจ้า โอ้ยมีต้อง35ถุงนะกว่าจะหาเจอ คุณเจ๊เขาร้องไห้น้ำตาหมดตัวแล้วบ้างนั่น <laughs> ได้ยัง6ถุงแล้ว6ถุงแล้วจะรีบหาให้เจอนะคะคุณพี่ ใจเย็นนะคะ นี่ มีตรงนี้อีกเอ๊ะมันปลิวขึ้นมาสูงขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะเกิดคำถามขึ้นในวงการเกมเมอร์ <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> เอ๊ะเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ตรงนี้อีกนี่อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหปลิวขึ้นมาซะสูงเชียวนะ สูงมาก มีอีกปะแถวเนี้ย นะแถวเนี้ยยังมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนใหม่เธอ <laughs> เพลงเก่าใช่นะใครรู้จักเพลงนี้ก็คืออ่ะ เราใกล้ๆกันละ <laughs> เราไว้ใกล้กัน <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ เอ๊ะมีอีกไหมเนี่ยแถวนี้นี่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  โอ้เจอแล้วเจอแล้ว โอ้กูจอบเหลืออีก5ถุงเท่านั้น เอาละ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 5ถุงสุดท้ายนี่มันต้องหายากสุดๆไปเลยแน่ๆแน่ๆตอนนี้กำลังใช้สุดยอดสายตาที่ถั่วอยู่ แถวนี้มีไหมเนี่ยไม่มี โอ้ยทุกคนนี่เราหาไป ตอนถึงตอนนี้ได้32ถุงแล้วอะแต่มันหาไม่เจอจริงๆว่ะ เฮ้ย หายากมากเลยอะ โอ้ยทำไงดีเนี่ย แล้วคุณเจเขาก็รอเราอยู่ด้วยนะ ถามว่าของอยากได้ไหมอยากได้ดิ เอ๊ะมันจะไปอยู่ตรงไหนได้อีกอะเนี่ย เดินรอบเมืองแล้วอะ รอบจริงๆยังจริงๆนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตาถั่วอะไรขนาดนั้น แต่มัน อยู่ไหนอะ จะลง เศร้าจัง ยอมแพ้ เหนื่อย เหนื่อยมากเลยอะ ไว้มีโอกาสค่อยมาหาอีกแล้วกันนะแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วอะเหนื่อยวิ่งหลายรอบมากโอ้ย กลับบ้านนอนดีกว่า <laughs>